อุ้ยติดพิษว่ะ
ติดพิษไหม
ยังยังยังไม่ติด
บ้าเขาให้
อืมติดแล้ว
อ่ะอ่า
อ่าติดเลือด
อ่า
โอ้ยเลือดออกเลือด
ขึ้นมาดีๆอืม นี่แหละ
สวัสดีครับมาพบกับพี่นูปพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Elden Ring กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เห็นไหมพี่นุ๊บดูดูชุดดูชุด
อ่า
นะ งงอะดิ
มันมีอะไรดี
นี่ ข้างซ้ายนี่คือโล่งู ข้างขวานี่คือ
เนอะ
นี่ดาบนี้
option เยอะจริง
อ่าใช่ เราจะเล่นอย่างนี้นะ ข้างซ้ายเนี่ยคือเขาเรียกว่าดาบ
ๆนะ
ดาบโค้งดาบโค้ง
เป็นสายอะไรเนี่ย
สายสายพิษบวกกับสายเลือดเห็นนะ มันจะมีสะสมสถานะติดเลือดออกด้วย แล้วก็ติดพิษด้วย
เออ
ดูดิ นั่นหมายความว่า
โอเค
หมายความว่า ถ้าเกิด จบชุดคอมโบนี่ปุ๊บเนี่ย มันจะติดทั้งพิษด้วย แล้วก็ติดทั้งเลือดด้วย
อียา
อยากรู้ไหมเป็นยังไงเอางี้ดีกว่าพี่นุ๊บ
อ่ะ
ตอนแรกว่าจะยักษ์ว่าจะลองกับว่าลองจะลองกับยักษ์นะ เปลี่ยนใจแล้ว
โอเค
พี่นุ๊บมาตรงนี้หน่อย
ทำไมจะ
จะลองจะลองกับพี่นุ๊บเลย
เรา เลยใช่ไหม
ใช่ จะได้เห็นว่ามันติดพิษติดอะไรยังไงไง
โอเคห้องรกยกเล็กเนาะ
ใช่ครับ คงไม่มีใครอยู่แถวนี้แล้วมั้ง
เพราะเดินเดินอาจจะโดนกลับโลกเลย
เอาละถูกอัญเชิญไปในฐานะปรปักษ์แล้วนะ
เราเดี๋ยวเราจะออกไป ฆ่าไอ้ยักษ์สองตัวก่อน เราจะไม่ลองใช่ไหมจะลองกับคนใช่ไหม
ลองกับคนรอคน
เออ
รอรอรอ ในระหว่างนี้เนี่ย จะขอโชว์ skill นะ อันดับแรกเนี่ย เอาแบบ อย่างนี้เลยนะถึงปุ๊บ
อ่ะ
ดูนะ อันดับแรกถือสองมือ
โอเค
จ้วงพุงเองก่อน เสร็จปั๊บ อ่า ดูนะ ขอขอฟันแบบว่า ชัวร์ๆนะ
อุ้ยติดพิษว่ะ
ติดพิษไหม
เอ้ยยังยังยังไม่ติด
บ้าเขาให้
อืมติดแล้วตอนนี้ติดแล้ว
อ่ะเติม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 
เออ
เติม ติดอะไรบ้าง ติดอะไรบ้าง
ติดพิษติดพิษ
ติดพี่อย่างเดียวเหรอ
เออ
เอ่อแล้วตีนี่มันยังไงวะ อ่า
อ่าติดเลือด
อ่า
โอ้ยเลือดออกเลือดออก อ่ายาหมดแล้ว
ยาหมดแล้วก็ต้องตายซะนี่ติดอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
พิษ ทั้งพิษทั้งเลือดเลย
เหรอ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาอัดหน้าจอพี่นูบกันนะ ต่อไปเป็นหน้าจอพี่นูบนะ โอเค เขียนใหม่
เห็นเลย
ปั๊บ
มาอัญเชิญมา
เอาแล้ว
เดี๋ยวให้ไปตียักษ์ก่อน
เอายังดูนะ
อ่า
ตีที่พิษก่อนนะ โบกเขาให้ติดยัง
ติดยังไม่ติด
โบกเขาให้ อ๋อยังไม่ติดใช่ไหมกินก่อนอ่าโอเค
อ่า
ปึ๊บ โบก
ติดละ
ต่อไป โบก
เอาเลือดเลือดมา เนี่ยเห็นไหมซัดทิ้งครึ่งหลอดเลยอ่ะ
เพราะมันติดเลือดถูกว่า
อืมทั้งติดเลือดทั้งพิษนั่นแหละ
เออพิษอะ โบะเข้าไปโบะ
มันมีนั่นไงเครื่องเครื่องรางที่ทำให้โจมตีพิษแรงขึ้นเมื่อศัตรูติดพิษอ่ะ
เนี่ยอันนี้เราดูนี่นะต้องติดพิษเพราะเมื่อกี้พิษหาย เลือดด้วยนี่ ถ้าเกิดใช้เลือดอย่างเดียวนะ โอ้ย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  ปึ๊บติด โบะ โบะ โบะเขาให้สองทีนั่นแหละ
อืม
อีกเลย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะพี่นุ๊บนะ
อ่ะเราไปเอาไงอ่ะ น่าสนใจ
เออ เอาเหรออยากได้เหรอ
เออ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 
โอ้ยมันไล่กันยาวเลยนะ
โอเคไปเลย
โอเคเอาเฮ้ยมาดูนะชิ้นที่หนึ่งนะเว้ย
เออ
ชิ้นที่หนึ่งมันเป็นแนะนำเลยนะมันเป็นเครื่องประดับ
เครื่องประดับเหรอ
ไอ้เครื่องเออใช่โด
เครื่องรางเครื่องประดับวะ
เครื่องล้างเครื่องล้างเออเครื่องล้าง
เออเครื่องรางแหม
เออเครื่องรางแหม
เห็นเราอยากได้เลยเครื่องประดับ
อ่า อ่ะเครื่องรางเนี่ยกูอยากให้ถืออันนี้ก่อนอันดับแรกก็คือว่า
อ่ะ ความรื่นเริงโอ้โห
ใช่เขาเรียกว่าความไอ้ราชาโลหิตเนี่ยทำไมต้องถือตัวนี้เพราะว่ามันติดเลือดถูกป่ะ
เออ เออ
คือ concept ของไอ้อาวุธชุดนี้คือ มันต้องติดทั้งเลือดออกแล้วก็ติดทั้งพิษด้วย นั่นหมายความว่าชิ้นแรกคือต้องมีเลือด
เออ อ่ะ
ออกนะ
อันนี้กูจำได้กูจำได้ไปหาที่ร้านเดลใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
อยากได้อ่ะอ่ะไปดูคลิปย้อนหลังทำไว้แล้ว
เออ ใช่ใช่อยู่ในเรนเดลเออชิ้นที่สอง
เดี๋ยวถ้าเกิดไปไม่ได้เดี๋ยวขึ้นตัวไอไปให้นะ
เอ่อชิ้นที่สองเลยนะเขาเรียกว่าความรื่นเริงของวงศาเสื่อมสลาย อันเนี้ย
โอ้อันนี้ก็เลื่อนเลยอีกแล้ว
อันเนี้ยคือติดพิษรอบๆตัวติดพิษ แล้วก็แล้วก็เสื่อมสลาย
โอ้
เนี่ย
อ่า
หน้าตามันจะเป็นเหมือนเอเลี่ยนมีหางยาวๆอย่างเงี้ยเออ
คือถ้าใส่เครื่องประดับอันนี้ตัวไหนติดพิษเราจะตีมันแรงขึ้นใช่ไหม
เออรู้สึกมึงก็ได้มาแล้วมั้งมันนั่นเขาก่อนเราไปมาแล้วนี่มันอยู่ตรงแถวภูเขาไฟใช่ไหม
นี่ เอ้ยอันนี้ได้แล้ว เออเออซูมเข้าไปหน่อยซูมเข้าไปหน่อย
ตรงนี้คุ้นๆว่าเอ
ซูมเข้าไปหน่อย
อมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละภูเขาไฟโซน
มันอยู่ที่ถ้ำกระเดือด
เนี่ยถ้ำแควเดือดนี่นะมั้งใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ลองเข้าไปดูกันนะเราคงไม่ได้ทำคลิปเข้าไปดูให้หรอกก็คือเข้าไปตีบอสในนี้แหละคุณคุณว่าต้องตีบอสตีบอสได้แล้วมันก็จะได้มานะอ่า
เข้าไปตีบอส ตีบอสสองตัว อ่ะชิ้นต่อไป
ชิ้นแรกคือเครื่องเครื่องราง ชิ้นที่สองเนี่ยคือดาบโค้ง อ่าถามว่าดาบดียังไงให้ดูให้ดูให้ดูให้รูปดาบให้ดูรูปดาบก่อน ไอ้ดาบอันเนี้ย
อ่ะ
มันจะเป็นลักษณะนี้เว้ยเนี่ยเขาเรียกว่าดาบโค้งโจรปล้นศพ
กด X กด X
ทำ ถามว่า
อ่า
มันดียังไง
สวยงาม
มันเป็นดาบอันเดียวที่มีสถานะเลือดออกติดมาแล้วก็สามารถใส่เท่าสงครามได้
แล้ว
ซึ่งถามว่า
โอ้
ความแรงของเลือดออกอ่ะเทียบกับไอ้ดาบเนี้ยไอ้ดาบนี้แม่งแรงกว่านะเว้ย
เออ
ไอ้ทันโลหิตภูผาศพเนี่ยแม่งถือว่า number one อยู่แล้วแหละแต่ข้อเสียมันคือแม่งใส่เท่าสงครามไม่ได้
อืม อ่ะโอเค
เออจัง
จบไป
จังหวะนี้เราต้องใช้อันนี้ที่มันมีเลือดออก
อ่ะ
นะแล้วก็ใส่ใส่ได้ก็คืออันนี้นะมาดูกันอีกทีหนึ่งมันเลยติดสถานะหมุนตัวฟันมาให้ด้วยอ่า
โอเค อ่ะ โอเค
โอเค
อ่ะต่อ
ชิ้นที่สามอ่ะเดี๋ยวถามก่อนชิ้นที่สองเนี่ยไปเอายังไง ชิ้นที่สองเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยที่คุณยืนอยู่เลยเนี่ย
โอเค
มันอยู่ตรงแถวภูเขาไฟเหมือนกันหลังหลังจากที่เรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยหาทางขึ้นมาที่มันจะขึ้นไปอ่าไปเอาบอสข้างบนเขาเรียกบอสอะไรวะบอสวัวเนาะ
เออ เออเออตรงนั้นแหละ
เออเนี่ยก่อนขึ้นบันไดนะเห็นนะก่อนขึ้นบันไดนะเห็นนะตรงเนี้ย
เออ
มันจะมี
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟก่อนอ่าโอเค
เออเปิดไฟเออ
มันจะมีคนนอนตายห่าอยู่หงิกๆอยู่แถวเนี้ยเนี่ยเอ้ยเนี่ย น่าจะใช่ก็ไปหยิบมาง่ายๆก็
อ๋อ นั่ง นั่งคอหักอยู่
เออก็จะได้นี้มานะได้ดาบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นแรกชิ้นแรกเป็นคลื่นลมโลหิตหนึ่งชิ้นเครื่องประดับอ่า
อันเนี้ย อ่าชิ้นแรกคือเป็นเครื่องราง
เออเครื่องรางเครื่องรางสองชิ้น
เป็นชนิดที่เราที่เราต้องใช้สองชิ้น
เออแล้วก็ตามด้วยดาบ
อ่า แล้วตามด้วยดาบอ่าโอเคต่อไปเนี่ยอันเนี้ยโล่งู
เออ
โล่งูเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปเอากันก็ได้ไปดูพาไปดูหน่อยอ่าโล่งูเนี่ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้ถ้ำภูผาเพลิงเนาะ
เออเดี๋ยวไปเอาด้วยดิ
ป่ะป่ะ อ่าเดี๋ยวกูจะ โปรยนะ
จริงๆโล่งูเนี่ยมันถือข้างซ้ายเนาะ
ข้างซ้ายข้างซ้าย
ถ้าเราถือโล่งูไปด้วยแล้วก็ใช้ ดาบพิษด้วยมันก็น่าจะดีแต่คราวนี้มันจะไม่ได้
ก็
skill เรื่องเลือดเรื่องเลือดจะลดลงไป
อ่า ใช่ใช่ก็ต้องอันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่ใครจะเลือกว่า เน้นพิษล้วนหรือว่า
เออ
จะจะเอาใส่เลือดด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราถือไว้ดีเพราะว่าต้องการให้
เออ
ให้ติดพิษก่อนไงแล้วค่อยมาถือดาบก็ได้อ่ะ
เออ ไอ้พิษล้วนเลยพิษล้วน
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาให้ก็ได้ ไวๆ
อ่ะ
อ่ะไปเลยก็ได้
เอาแบบ speedrun speedrun
speedrun เลย speedrun เดี๋ยวปุ๊บ
ไม่ต้องตีอะไรเลยนะ
มานี่นะเราก็ตรงมาใช่ไหมเจอไอ้นี่ใช่ไหม
มาปุ๊บอ่าเปิดไฟปุ๊บเลี้ยวขวาทันที
เอาเลี้ยวขวาทีทางนี้ฟึบ
อ่ามีรูเล็กๆอยู่
วิ่งมา วิ่งไป
เสร็จ เสร็จแล้วลงไปตรงนั้นระวังนะหลายตัว
วิ่ง ตรงนี้จะมีตัวนั่งอยู่เห็นไหม เราลงมาเลยปั๊บเราวนนี่เลยใช่ไหมถูกไหม
เออหลายตัวหลายตัว หลังหันเลยโอเค
อ่ากำลังหันมาวิ่งมา วิ่งไป
เนี่ย
เอาตัวนี้ก็จบแล้วใช่ไหมอ่า
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอที่ไปเหรออ่าอีกอันหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ เออ เออนี่
อ่าโลกขดงูนะ แล้วก็หนีอ่ะ
ลุย
ไปก็เราเราก็ออกเลย ต่อไปเราได้นี่แล้ว อันนี้สำคัญกันก็คือหมวกเรียกมงกุฎมงกุฎเห็ด
โอเค
มงกุฎเห็ดนะ
อืม
มงกุฎเห็ดนี่เราจะต้องไปใต้ดินนะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้เนี่ยก็คือจะขออนุญาต
โอเค ยา
เปิดไฟ
ยาเติมเลือดนะเต็มที่
เนี่ย เตรียมไอ้จอกนี่ไว้ก่อน แล้วเราก็จะไปตรงนี้นะครับรูปรูปเอาไว้ยังเนี่ยไปตรงนี้นะไประเบียงใหญ่นะแต่เรา mark แถวนี้ไว้ก่อนนะมันอยู่แถวๆนี้แหละ
โอเค เออตรงนั้นแหละเออ เออ
อ่าปั๊บระเบียงใหญ่นะเออเออใช่อ่านี่เตรียมไว้แล้ว
อ่า โอเคเป็น
นี่
skill ที่เอาไว้ล้างสถานะเสื่อมสลาย
โอเคจุดประสงค์เราคือวิ่งไปทางอีทยาวๆเบอร์สามนะ ต่อไปทางนี้ก็ตายอ่ะเราต้องวิ่งลงมาข้างล่างนะครับปั๊บจาบิโนถูกไหม
เนี่ย อ่ะ
อย่าทำอย่าทำโอเค เนี่ยมันชอบติดค้างกันนะ โอเคตรงนี้เราก็โดดไปตรงนี้นะครับ
นี่ต้อง อ่ะโดดไปเลย
ปื๊ดจึง
เลยเปล่าระวังเลยเออหยิบปึ้งอ่ะได้มาแล้วมงกุฎเห็ด
ได้มังกรเห็ดนะเอาละชิ้นต่อ้ไปเดี๋ยวขอใช้นี่ก่อน
โอ
เราวาร์ปได้แล้วอันนี้ ชิ้นสุดท้ายคือเช่าสงครามเอาไว้
ต่อไป
ฟันติดพิษนะ
เออ
อันเนี้ย จะลองสู้ด้วยคนเดียวหรือว่ามันต้องมันต้องตีไนท์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องไปต้องไปตีไนท์นะซึ่งมันอยู่แมปคาริตแล้วคราวเนี้ย ตรงไหนนะคุณจำได้ไหม
อืม มังกรมังกร
อื
ตรงมังกรที่เราต้องไป
ม
กินหัวใจมังกรอ่ะ
อ๋อก็อยู่ข้างล่างดิ
เออ
มหาวิหารใช่ไหม
ขึ้นไปหน่อย เออ นั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละ
condition มันคืออะไรต้องมากลางคืน
เออแต่ต้องมากลางคืน
กลางคืนนะเราก็จะไปนั่งคอยมันคือคืนพอดีเลยเว้ย
เฮ้ย โอ้กลางคืนละโอเค
อ่าก็เดินเดี๋ยวนะ
ออก
ปั๊บ
นั่นแหละ ออกไปทางซ้ายนี่แหละ เออ ปึ๊บแล้วก็ขึ้นไปยืนที่สูงๆได้เลยนะ เราก็จะมองเห็นจากไกลๆว่าอ้อมีบอสอยู่ตรงนั้น อ่ะ ลองส่องดูซิมันเดินอยู่ไหม ลองไป
ไหนขอดูหน่อยเด้
ไป
เขาอีกอ่างานนะไง
เออ นั่นแหละ
ดำๆเลยนะ
เออ เออ
เอาเราก็เล่นมันเลยนะ
นั่นแหละ
มีบัฟด้วย บักเขาให้
อืม อุ้ย
บักเขาให้มันหลบได้ปะ
เอาไป
มันหลบได้ปะ อ้าวตีไม่ถึงอ้าวโอ้โหก็เศร้าดิ
เฮ้ย ได้
ลาก่อยอ้าว โอ้ยโดดมาพอดี
เกือบไปแล้ว
แหม ลงมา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 เออ
อือลงมาแล้วตี
ลงมาขึ้นมาดีๆอืม นี่แหละ
ต่อ เฮ้ยม้ามันไปไหนอ่ะนายมันตกลงมาตายม้า
นี่นะเราจะได้เท่าสงครามชื่อเท่มากเลยผีเสื้อพิษไล่ลำสองครา
ว้าว
ว้าวเอาละ
โอเคทั้งหมดนี่ก็คือ
คราวนี้เราได้
คลิปของคลิปนี้
combo set แล้ว เออ เราก็จะต้องใส่นะใส่ตาม
โอเค
step ก็คือเครื่องราง เอ่อเอเลี่ยนนะเครื่องรางเอเลี่ยน
เออ
เครื่องรางเลือดนะคราวนี้ เราก็เพิ่ม เอช พี แล้วก็โจมตีทักษะต่อสู้นี่นะที่ส้มจุกจะใส่นะ ดาบนี้เราคงไม่ได้ใช้แล้วเราก็จะใส่
โอเค
ข้างข้างซ้ายนี่ขอถือโล่อย่างที่บอกไว้ก่อน
โอเค
โล่งู
เอาเอาสายพิษเพียวๆไปเลยจะได้ไม่ต้องไปใช้ อันเลือดอะไรเพิ่มนะสายพิษไปเลยล้วนๆเออ
ใส่พิษเหรออ่าได้ได้ถ้าอย่างนั้นก็ใส่ อันนี้ออกไปก่อนนะใช้เป็น
อืม
อ่าสายพิษก็คือดาบตัวนี้นะเดี๋ยวเพิ่มจุก
เออเดี๋ยวไปใส่เข้าสงคราม
ถ้าไปใส่ท่าสงครามแล้วไปตีบวกก่อนนะ
อ่า
ส่วนนี้เขี้ยวยาวตัวนี้ก็จะเอามาใช้ใส่
โอเค
มันต้องใช้มันยังไงต้องมีใส่เลือดก็คือต้องใส่ใส่ท่าสงครามไอ้ไอ้ไว้แทงแทงพุงอยู่ดีแหละ
เออ
โอเคงั้นก็เราก็ไป
โอเค
ตีบวกกันนะครับ
อ่ะทั้งหมดนี่คือของสายพิษทั้งหมดนี้ใช่ไหมใครที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นแล้วก็
ใช่
อ่ะลองเอาไปใช้ดูนะว่ามันโอเคหรือเปล่า เออสำหรับพี่ส้มจุกแนะนำมาเนี่ยเดี๋ยวพี่นุ้ก็จะไปเอามาแล้วก็จะไปลองหัดตีบ้างนะสำหรับสายพิษดูแล้วมันน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ